ญาติยื่นประกันไม่ผ่านศาลสั่งยกคำร้องใบเตยนอนคุกต่อ วันที่ 2 มิถุนายนค่ะที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกญาติของนางสาวสุธีวันหรือใบเตยกุญชรนักร้องนักแสดงจำเลยที่ 2 ในคดีฉ้อโกงแชร์ forex 3D ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยโดยแจ้งเหตุผลไว้ชัดเจนแล้วกรณีจึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมให้ยกคำร้องซึ่งก่อนหน้านี้ญาติของนักร้องสาวใบเตยเคยยื่นคำร้องเป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวมาแล้วครั้งหนึ่งในวันที่อัยการนำตัวมายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาแต่ศาลอาญานั้นไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวเนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากส่งผลเสียหายเป็นวงกว้างพฤติการเป็นเรื่องร้ายแรงและจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรมหากปล่อยตัวชั่วคราวเกรงจะหลบหนีโดยขณะนี้นักร้องสาวใบเตยยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางตามเดิมส่วนดีเจแมนสามีนั้นยังถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไป